Good morning สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โค้ชหน้าเสียงใสขึ้นมาบ้างแล้วเนาะเมื่อวานนี้นะคะหวัด <laughs> หวัดกินนะคะ ตั้งแต่วันไหล ที่โครงการหมู่บ้านแถวปทุมแล้วนะคะ ก็ วันนี้เสียงดีขึ้น <coughs> พยายาม <coughs> ดูดิ ชมแป๊บเดียวเสียงหายอีกแล้ว <coughs> แต่ก็ เสียงจะ ดีขึ้นหรือไม่แต่มุมมองการเดินทางของกราฟที่โค้ชมองก็คือมุมเดิมนะคะทุกคน มุมไหน โค้ชมอง buy มุมเดิมค่ะทุกคน นะคะ ยังไงก็ follow by นะคะ กราฟลงมาไม่ได้หนีไปไหนนะคะ ยังอยู่จุดเดิม 3,307 3,304 303อะไรตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ที่เรามองกันใช่ไหมคะ ตรงนี้ก้อนนี้จะเป็น diamond ปรากฏว่า diamond จริงๆนะคะ ก็นางก็บินขึ้นไปเนาะโอเคเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟเบรก นะ24 24 25ตรงนี้ได้นะคะ ก็ไปเลยเนาะแต่รอบนี้น่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมนะ เพราะว่า ความยาวต้องเอาตรงนี้แล้ว โอเค นู่นเลย ปั๊บนะ นะคะ ก็ที่เดิมค่ะ ไกลกว่าเดิมด้วย ประมาณ57ถึง60นะคะ ก็ ประมาณนั้นก็คือราคาเดิมที่วัดไว้นะคะ เพียงแต่ว่านางลีลาเยอะแค่นั้นเอง ลีลาเยอะแทนที่จะขึ้นเลยก็ไม่ขึ้นนะคะ เออก็มองได้ มองเป็น diamond เล็ก diamond ใหญ่ หรือมอนเล็กมอนใหญ่ตรงนี้ ก็โอเค <coughs> สำหรับโค้ชก็คือว่า follow by นะคะ ก็จนกว่ากราฟจะบินทะลุ 24 นะคะขึ้นไปนะจะชัดเจนแล้วก็จะสามารถ confirm ได้ว่ากราฟจะไปอีกประมาณ 3,000 จุดเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้ามาโซนล่างโซนนี้ก็คือ follow by อย่างเดียวเลยนะคะสำหรับโค้ชนะ อ่ะราคาก็ไม่หนีไปไหนเนาะไม่หนีราคา buy นะคะ ที่มองไว้นะคะกราฟไม่ได้หนีราคา buy ที่มองไว้ ก็12 19 87เลยตรงเนี้ยเนี่ยคือโซน buy หมดเลยนะคะ TP ก็อย่างที่บอก52 59 65ซึ่งมันก็เป็นราคา โซนที่ M1 ที่วัดกันเมื่อกี้ค่ะนะคะก็ น่าจะ ได้บินขึ้นไปเนาะตอนนี้ก็ให้ตั้งลำนิดหนึ่งนะคะ ให้เขาตั้งตัวหน่อย จริงก็มองอยู่มุมเดิมนะกราฟไม่ได้หลุดไปไหนนะคะโค้ชจะมอง sell ก็ต่อเมื่อหนึ่งไปถึงแนวต้านแล้วสองทะลุแนวรับแล้ว นั่นแหะมีสองอย่างนะคะ ที่จะมอง sell ได้ แต่ตอนนี้คือมอง buy อย่างเดียวเลย นะคะ แล้วก็คิดว่ากราฟมีโอกาสที่จะขึ้นไปนู่นน่ะ3,800ถึง4,000น่ะ นะคะนั่นคือระยะไกลนะระยะไกลที่แบบว่าถ้าใครใส่ตอนนี้แล้วก็ไปลำเซิงที่ไหนก็ได้นะคะถ้าแบบว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะที่จะต้องแบบเอ้ยจะต้องทำกำไรฉันต้องปั้นพอร์ตหรืออะไรใดๆนะคะ ก็ใส่ออเดอร์แล้วก็ ไปลำเซิงตรงไหนก็ได้ค่ะเดี๋ยวมันไปถึง4,000แล้วเราค่อยมาปิดก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่สำหรับสายปั้นพอร์ตนะคะเราก็อาจจะต้องมารุงรังกันใน M1 นิดนึงนะคะว่าเอ้ยตอนนี้ถึงไหนแล้วนะคะ เก็บแบบโค้ชก็ได้ทีละ300จุด500จุดนะคะ เก็บ300 500จุด แล้วสุดท้าย มันก็จะโตไปเองนะคะ พอร์ตก็จะโตไปเองจ้า โอเคเนาะอันนี้ก็เป็น diamond ที่เมื่อคืนนี้ที่เราคุยกันนะคะ ก็ปรากฏว่าก็เป็น diamond อย่างแท้จริงนะคะ ก็มอนไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ไม่ move wave ก็เป็น flag เนาะ แต่น่าจะ move แหละนะ น่าจะ move หนึ่งสอง เนี่ยได้สามขึ้นไปอีกทีก็สี่ ลงมาอีกทีห้าก็น่าจะลงมาโซนเดิมนะคะโซนที่เราว่าไว้ ประมาณไม่เกิน300หรือว่า299อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ราคาตั้งรับ buy หรือจะ buy ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่นะ แล้วแต่ margin ของเรานะคะ แต่ที่สุดแล้วโค้ชก็ follow buy อยู่ดีนะคะ โอเคเนาะ ง่ายๆ สบายๆ สไตล์โค้ชทิปซ่าเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะคะเขาเนื้อเทียนทั้งหมดผ่านน้องเขียวไปแล้วน้องเขียวที่เราคุยกันตั้งแต่วันนั้น ผ่านน้องเขียวโซนน้องเขียวนี้ไปแล้วนะคะ ก็ยังคง follow buy นะจ๊ะ โอเค เนาะยังคงมองมุมเดิมนะคะ มองมุมเดิมเพิ่มเติมก็คือได้จุดเข้าที่สวยๆนะคะ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ กราฟก็จะขึ้นไปนู่นแหละนู่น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 นะคะก็คือ ที่เก่านะ3,500นี่คือที่เก่านะ3,500ค่ะ คือที่เก่านะที่กราฟจะต้องไปถึง เนาะแต่ว่าก็กว่าจะไปถึงก็ ลำเยอะหน่อยนะลีลาท่าเยอะหน่อยแต่สำหรับโค้ชคือ follow buy นะจ๊ะ โอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกัน1 ทุ่มตรงเหมือนเดิมเลยนะคะ ใครที่สะดวกที่จะมาทำกำไรพร้อมกันก็1 ทุ่มตรงเจอกันจ้านะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ <coughs>